สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับก็เป็นร้านที่ให้บริการเติมเกม Tower of Fantasy นะครับใครสนใจเติมเกม Tower of Fantasy เนี่ยก็สามารถไปเติมกับร้าน Yada เกมเซ็นเตอร์ได้นะครับราคาถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Tower of Fantasy นะครับในคลิปนี้นะครับมาแนะนำวิธีการบริหาร Energy ในแต่ละวันกันนะครับว่าเราจะใช้ Energy ไปกับการลงดันให้ได้แต้มสนับสนุนให้คุ้มที่สุดด้วยนั่นเองนะครับโดยในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่มีกิจกรรมเพิ่มอัตรา drop จากการลงดัน Joint Operation แล้วก็เพิ่ม drop จากการลงดันบททดสอบห้วงมิติด้วยนั่นเองนะครับทำให้ช่วงนี้ผู้เล่นอาจจะมีการลงดันที่หลากหลายมากขึ้นครับไม่ได้จะลงสแปมแค่ดัน Joint Operation อย่างเดียวนะครับในคลิปนี้ก็เลยแนะนำการบริหาร Energy กันนะครับซึ่งสิ่งผมต้องการเพิ่มเติมก็คือในส่วนของแต้มสนับสนุนจากการลงดันนั่นเองนะครับโดยปกตินะครับแต้มสนับสนุนนะครับเราจะสามารถหาได้วันละ 1,500 แต้มนะครับแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราสามารถนำมาซื้อของต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นนิวเคลียสดำนะครับชิปเสบียงร่วมหรือว่าทองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราอาจจะหาแต้มสนับสนุนเนี่ยจากการลงดัน Frontier Clash หรือว่าปะทะสุดเขตแดนแบบ normal นะครับซึ่งเราสามารถกด auto ได้ซึ่งมันก็สะดวกดีนะครับแต่ว่าทีเนี้ยบางคนอาจจะไม่ได้อยากเสียเวลามากกับการที่ต้องเปิดจอแล้วก็ไปลง Frontier Clash แบบ AFK นะครับรวมถึงในช่วงนี้เลเวลก็ตันอยู่ด้วยนะครับส่วนใหญ่คนก็จะตันที่เวล 70 ทำให้การลงดัน Frontier Clash แบบ normal ก็ไม่ได้ EXP เช่นกันนะฮะ สำหรับการบริหาร Energy นะครับใน 1 วันเนี่ยเราจะมี Energy ประมาณ 180 หน่วยนะครับก็คือตาม maximum ที่เราสามารถเก็บได้ต่อวันนะครับในส่วนที่ผมจะแนะนำก็คือจะเอา Energy จำนวน 120 หน่วยนะครับไปลงในส่วนของบททดสอบห้วงมิติ หรือว่าลงพวกสำรวจข้ามจักรวาลนะครับ ในส่วนของ Stargate ก็ดูก่อนนะครับว่ามีประตู 3 ดาวไหมถ้าเกิดเราไม่มีประตู 3 ดาวเลยก็อาจจะหาจากแชทโลกนะครับ แล้วก็อาจจะไปลงในส่วนของบททดสอบห้วงมิติ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีกิจกรรมที่เพิ่ม drop rate อยู่ด้วยนะครับหลายๆคนก็น่าจะลงกันในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันได้ของคูณ 2 เลยนะฮะก็ไปลงในระดับความยากที่ยากที่สุดที่เราสามารถลงได้นะครับ สมมุติว่าลงบททดสอบห้วงมิติไปแล้ว 2 ครั้ง เราก็จะหาในส่วนอื่นอีก 2 ครั้ง ก็คืออาจจะเป็น Stargate หรือว่าลงบททดสอบห้วงมิติเหมือนเดิมนะครับพอเรา burn Energy ไปแล้วจำนวน 120 หน่วยนะครับเราจะเหลือ Energy อยู่ประมาณ 60 หน่วยนะครับซึ่งพอเราเอาไปลง Joint Operation นะครับระบบเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนว่าพลังชีวิตเนี่ยเราไม่ถึง 90 ซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถเปิดหีบได้ครบทั้งหมด 3 กล่องนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะเน้นเปิดหีบแค่หีบที่ 3 หีบเดียวนะครับเพื่อที่จะเอาแต้มสนับสนุนจากการลงดันนั่นเองนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราจะต้องจบบอสให้ได้ด้วยนะครับถึงจะได้ในส่วนของแต้มสนับสนุนจากการลงดัน Joint Operation นะครับ ซึ่งเราจะข้ามกล่องที่ 1 กล่องที่ 2 ไปนะครับแล้วก็ไปเจอที่บอสเลยนะครับแล้วก็ทำการฆ่าบอสแล้วก็เปิดกล่องกล่องเดียวก็คือเปิดกล่องที่ 3 นะฮะหรือบางดันอาจจะสามารถย้อนหลังไปได้ครับก็คือเปิดกล่องที่ 3 เสร็จปุ๊บก็ย้อนหลังไปเปิดกล่องที่ 2 กล่องที่ 1 ได้นะครับให้ทำแบบนี้นะฮะ ซึ่งพอ energy เราต่ำกว่า 90 แล้วก็สามารถฆ่าบอสได้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของแต้มสนับสนุนมาจำนวน 150 แต้มนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละวันเนี่ยถ้าเกิดเรารีบ burn energy ให้ต่ำกว่า 90 แต้มนะครับ แล้วก็มาลงดัน Joint Operation นะครับ เราจะได้เปิดหีบเพื่อลุ้นของทองแล้วก็ Mythic ทองด้วยรวมถึงได้แต้มสนับสนุนด้วยนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปเปิด AFK จากการลงดัน Frontier Cash นะครับ แล้วถ้าเกิดบางวันมี Mythic ที่คุณต้องการพอดีนะครับ เราก็จะสแปมดัน Joint Operation นั้นรัวๆใช่ไหมครับ แล้วกดขวดสีม่วงแล้วก็พยายามเลี้ยง Energy ให้ไม่เกิน 90 นะ เพราะว่าถ้าเกิน 90 ไปเนี่ย มันจะไม่ได้ในส่วนของแต้มสนับสนุนนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีที่มาแนะนำนะครับในการบริหาร Energy ในแต่ละวันนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ